ดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับอำเภอโนนสูงครับแต่ <laughs> อยู่หน้าบ้านนะครับ เออโอเคครับ เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงอยู่คนเดียวนะครับ อยู่คนเดียวก็ลูกสาวถ่ายรูปให้เอ่อตอนนี้เราก็ มาดูฟ้าฝนอำเภอโนนสูงเอ่อเขาบอกทางภาคอีสานมันมันจะมีจะขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ฝนก็โปรยปลายโปรยปลายแต่เช้าแล้วก็ยุด ตกตกยุดนะครับ ก็ คงจะภาษาคนแรกๆระลืมระลืมระลืมนะครับระลืมทั่วไปนะครับ ครับอยู่นู่นครับ แถวดอนหวายครับดอนหวายคงจะตกนักนี่ดอนหวายครับนะครับดอนหวายเอ่อนี่ก็ แงนขึ้นฟ้าแงนขึ้นฟ้าดูหน่อยโอ้ครับฟ้ามืดครึ้มครับ อันนี้ก็แถว แถวเมืองปราสาทโค้งนนบออะไรครับ มันก็ มารีวิวท้องฟ้ามันเองนะครับฝนจะตก เกือบทั้งวัน นะครับคงจะทั้งวันแล้วเนาะเมื่อกี้ตากผ้าก็เอาเขาออกเขาออกเขานะครับครับดูแลตัวเองนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าให้เชื่อโรคเขาได้นะครับ วันนี้ก็ ผมก็อยู่คนเดียวนะครับ อยู่กับครอบครัวนะครับ วันนี้ก็มารีวิวฟ้าฝนบ้านเอง เพื่อ พี่น้องบ้านเองอยู่ต่างจังหวัดจะได้รู้ว่าเออฟ้าฝนบ้านเองเป็นยังไงนะครับครับสวัสดีครับ